ความรับผิดชอบเป็นสิ่งที่ต้องมี ทั้งตัวเองและส่วนรวม ความรับผิดชอบ มันเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนนั้นต้องมีและต้อง พึงคิดว่ามันเป็นสิ่งที่คุณต้องทำ ไม่ว่าจะทั้งส่วนรวมหรือส่วนตัว ความรับผิดชอบไม่ใช่สิ่งที่ต้องละเลยและไม่ใช่สิ่งที่จะต้องทำเมินเฉยต่อการรับผิดชอบนั้นๆที่ตัวเองนั้นได้มีหน้าที่ในการรับผิดชอบ กรณีของผมก็อยากจะยกตัวอย่างให้ฟังว่า ความรับผิดชอบสำหรับผมนั้นคือสิ่งที่ต้องทำและเป็นสิ่งที่ละเลยไม่ได้ หากเราละเลยในจุดนี้ไปในจุดอื่น มันก็จะเสียนิสัยทำให้เราเป็นคนที่ขาดการรับผิดชอบ ทั้งต่อตัวเองและส่วนรวม ซึ่งคนอย่างผม จะไม่ทำเป็นอันขาดเพราะการรับผิดชอบนั้นได้ชื่อว่าความรับผิดชอบมันคือสิ่งที่คุณนั้นต้องรับผิดชอบ และห้ามที่จะละเลย ละเมิดอย่างเด็ดขาด ทั้งในฐานะส่วนตัวและส่วนรวมในฐานะส่วนตัวหากคุณละเลย ไม่รับผิดชอบตัวเองไม่จัดการตัวเอง ไม่ทำชีวิตตัวเองให้มันดีๆ ไม่ยอมรับไม่รับผิดชอบหน้าที่ที่ตัวเองควรได้รับหน้าที่ อย่างนั้นคุณจะได้ชื่อว่าเป็นคนที่มีความรับผิดชอบได้อย่างไร หากคุณไม่ได้รับผิดชอบต่อชีวิตของตัวเอง และไม่ต้องไปพูดถึงการรับผิดชอบถึงส่วนรวม เพราะตัวคุณเองเนี่ยยังไม่มี ความรับผิดชอบเกี่ยวกับตัวคุณเองเลย และจะก้าวไปถึงส่วนรวมผมคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ ขนาดตัวเองคุณยังไม่มีความรับผิดชอบ และในด้านส่วนรวมคุณจะมีความรับผิดชอบได้อย่างไร ตัวเอง ต้องเริ่มที่ตัวเองก่อนมีความรับผิดชอบกับตัวเองทั้งหน้าที่ หรืออะไรก็ตามแต่ที่คุณมีหน้าที่ในการรับผิดชอบ กรณีที่ผมอยากจะพูดก็คือว่า จะเริ่มต้นเลยก็คือการเป็นพ่อเป็นแม่ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมนั้น มีประสบการณ์อยู่ฮะว่าการที่คนเราจะเป็นพ่อแม่ใคร พ่อแม่นั้นมีหน้าที่รับผิดชอบต่อลูกและ ลูกนั้นคือคนที่พ่อแม่ทำให้เกิดขึ้นมาแล้วพ่อแม่มีหน้าที่เลี้ยงดูลูกในยามที่ลูกนั้นยังเล็กและยังไม่เจริญเติบโตมากพอที่จะเลี้ยงดูพ่อแม่ ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรทำเป็นสิ่งที่คุณควรรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะการเป็นพ่อแม่มีหน้าที่ในการรับผิดชอบเป็นอย่างมากเกี่ยวกับตัวลูก และลูกนั้นไม่ควรถูกละเลยจากการที่พ่อแม่นั้นมีหน้าที่ในการรับผิดชอบ จากตัวลูก ที่ลูกนั้นเป็นลูก ซึ่งผมมีประสบการณ์ในด้านนี้ก็คือว่า มันเกิดขึ้นกับตัวผมเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ซึ่งผมนั้นก็รู้สึกว่า ตัวอย่างเช่นนี้ผมจะไม่ไปเอาเป็นเยี่ยงอย่างเด็ดขาดและผมนั้นพึงคิดว่าถ้าผมมีบุตรมีลูก ผมก็จะไม่ทำตามเช่นนี้อย่างเด็ดขาด เมื่อผมมีลูกได้ ผมต้องมีความรับผิดชอบและความรับผิดชอบนั้น มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราต้องเกี่ยงไม่ใช่เป็นเรื่องที่เรานั้นต้องโยนไปให้ใครเขา เพราะคนที่เราทำให้เกิดนี้เราทำให้เกิดเองเป็นลูกของเราเองเราก็ต้องดูแลเอง พึงรับผิดชอบในหน้าที่ที่คุณนั้นควรรับผิดชอบ นี่เป็นสิ่งที่ผมคิดอยู่ในเสมอว่าเราต้องมีความรับผิดชอบแก่ตัวเองและส่วนรวม หน้าที่การงานหน้าที่การเรียนก็เช่นกันหน้าที่การงานเรามีหน้าที่อะไรเราก็ต้องทำตามหน้าที่ที่เรามีอย่างสมบูรณ์แล้วก็ สูงสุด ทำด้วยความตั้งใจทำด้วยสิ่งที่เรามีหน้าที่ในการที่เราจะต้องรับผิดชอบอะไรก็ตามแต่ที่มีในหน้าที่การงานของคุณให้มัน ราบรื่นและเสร็จสิ้นไป การเรียนก็เช่นกันอีก เรามีหน้าที่เรียนมีหน้าที่ส่งงานมีหน้าที่ทำอะไรก็ตามแต่ซึ่งนี่แหละฮะเป็นหน้าที่ของผม ผมมีหน้าที่เป็นลูกมีหน้าที่ในการเรียนซึ่งผมก็ต้องทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุด วางตัวให้ดีรับผิดชอบตัวเองให้ดีมีหน้าที่อะไรก็ทำ มีหน้าที่อะไรก็ต้องทำ มันเป็นหน้าที่มันเป็นความรับผิดชอบของเราก่อนจะรับผิดชอบส่วนรวมอันหนึ่งเราต้องรับผิดชอบตัวเองก่อน ต้องพาตัวเองให้มันไปให้รอดก่อนรับผิดชอบเกี่ยวกับตัวคุณเองก่อนก่อนที่จะไปรับผิดชอบใครเขาได้ ซึ่งสิ่งที่ผมกำลังคิดก็คือว่าหากเราไม่คำนึงผมก็อยากจะบอกว่า หากเราไม่คำนึงหากเราไม่คิดที่จะรับผิดชอบตัวเองก็อย่าไปคิดที่จะรับผิดชอบคนอื่นเพราะมันจะสร้างความเดือดร้อนให้แก่สังคมและส่วนรวม เมื่อตัวเองยังรับผิดชอบไม่ได้อย่าคิดที่จะรับผิดชอบใครนี่เป็นคำพูดที่ผมนั้น ฝังอยู่ในใจผมมานานและผมก็คิดมาตลอดว่าหากตัวเราเองเนี่ยยังรับผิดชอบตัวเราเองไม่ได้ก็อย่าคิดจะไปรับผิดชอบใคร ซึ่งเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนว่าความรับผิดชอบเป็นสิ่งที่ต้องมีมันเป็นหน้าที่ที่เราต้องทำ มันเป็นสิ่งที่เรานั้น คิด ขอให้คิดเสมอเลยว่า เราเกิดมาฐานะเป็นคนเนี่ยมันมีหน้าที่อะไรมีความรับผิดชอบอะไรก็ทำไปอย่างให้มันสุดๆทำให้มัน complete ทำให้มันสำเร็จไป ซึ่งสิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนก็คือความรับผิดชอบมันเป็นสิ่งที่ต้องมี เช่นที่ผมบอกไป พึงอย่า ละเว้นละเลยความรับผิดชอบที่เรานั้นมี พึงอย่าโยนความรับผิดชอบนี้ไปให้ใครไม่ว่า มันจะยิ่งใหญ่หรือเบาบางแค่ไหนความรับผิดชอบเป็นสิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบเอง และอย่าพึ่ง ใครและอย่าโยนอย่าทิ้งความรับผิดชอบนั้นไปให้ใครไปให้คนอื่นเขา หากคุณทำไม่ได้มากอย่างน้อยคุณก็ต้องทำได้สักนิดหน่อย รับผิดชอบในส่วนที่คุณรับผิดชอบไหวรับผิดชอบในส่วนที่คุณนั้นทำไหว ไม่ใช่โยนไปหาคนอื่นโยนไปให้คนอื่นเขาซึ่งเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมจะแนะนำว่า อะไรก็ตามแต่นะฮะ ที่เรานั้นพึงที่จะรับผิดชอบได้เราก็ต้องรับผิดชอบมันเป็นหน้าที่ และฝึกให้เป็นนิสัย เพราะการรับผิดชอบต่อตัวเองและสังคมมันเป็นสิ่งที่ต้องมี ในมนุษย์คนธรรมดาอย่างเรามนุษย์ที่พวกคุณนั้น หรือแม้แต่ผม ก็ยังไม่เชื่อเท่าไหร่ว่ามนุษย์เป็นสัตว์ที่ประเสริฐที่สุดในโลกเพราะการกระทำของมนุษย์บางทีไม่ได้ประเสริฐอย่างที่คำพูดมันสวยหรูมากนะ สำหรับผมมนุษย์ก็คือสัตว์ และมนุษย์ ก็ทำตัวเหมือนสัตว์ตามที่เป็นอย่างที่เห็นกันอยู่ ซึ่งผมนั้นรู้สึกว่า บางครั้งมนุษย์มีชั่วมีเลวมีดีฮะ แต่มันจะดีไหมถ้าคุณทำตัวให้ดีแล้วก็ไม่ชั่วไม่เลว ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมปรารถนาและอยากจะเห็นทุกคนนั้นเป็นคนที่ดีแล้วก็มีความรับผิดชอบต่อตัวเองและสังคม ซึ่งผมเคยคิดวิเคราะห์นะครับว่าคนเรามันมีสองแบบ มันมีแบบดีและไม่ดี ซึ่งสองแบบนี้มันก็จะแยกจำแนกออกไป ดีมากดีน้อย ดีแต่แฝงไปด้วยความไม่ดีแล้วก็มีไม่ดีมากไม่ดีน้อยไม่ดีแต่มีดีบ้างไม่ดีบ้างซึ่งคนเรามันไม่มีใครดีไปหมดหรอกฮะไม่มีใครที่จะเป็นคนดีไปหมดโดยที่ไม่มีความไม่ดีอยู่นั้นเลยแต่อยู่ที่ว่า คุณจะทำตัวยังไงให้คุณนั้นดีแบบ 100% ดีแบบสมบูรณ์แบบดีแบบคุณตั้งใจที่จะดีแล้วไม่ปล่อยให้จิตใจมันทำไม่ดีต่อไป ซึ่งผมอยากจะบอกทุกคน ให้ว่า ถ้าคุณเป็นคนดีพอ มีความรับผิดชอบพอนั่นแหละฮะคุณก็สมบูรณ์แบบแล้วในการที่จะต้องมีความรับผิดชอบต่อชีวิตตัวเองและสังคม มันไม่ใช่สิ่งที่จะต้องละเลยได้สิ่งพวกนี้ไม่ใช่สิ่งที่จะต้องละเลย ความรับผิดชอบผมเห็นมาเยอะฮะกับคนที่ไม่มีความรับผิดชอบอะไรเลยแต่คิดที่จะ ไปรับผิดชอบชีวิตผู้อื่นเขา อย่างเช่นผมจะยกตัวอย่างอย่างเช่นก็คือการที่เราจะมีใครสักคนมาเข้ามาในชีวิต อย่างเช่นมี ภรรยามีสามีมีแฟนมีอะไรก็ตามแต่ที่มีกันอยู่ผมคิดว่า เราต้องจัดการชีวิตตัวเองให้ได้เพราะการคบใครมันไม่ใช่เรื่องสนุกมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเราต้องดูแลเขาได้ เราต้องดูแลเขาได้เมื่อเราเอาเขามารับผิดชอบ ตัวเองนั้นก็ต้องรับผิดชอบได้เช่นกันหากตัวเองนั้นยังรับผิดชอบไม่ได้ก็อย่าเพิ่งมี เพราะสิ่งพวกนี้มันเป็นต้นตอแห่งการสร้างปัญหาในสังคม การมีลูกโดยที่คุณนั้นยังไม่มีความรับผิดชอบพอมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำและไม่ควรมีซึ่งผมอยากจะบอกทุกคนว่า พึงคิดให้ดีว่าถ้าตัวเองนั้นไม่มีความรับผิดชอบ ต่อตัวเองก็อย่าคิดที่จะไปมีความรับผิดชอบต่อสังคม อย่าคิดที่จะไปมีความรับผิดชอบอื่นๆที่คุณนั้นต้องแบกที่คุณต้องรับภาระ เพราะมันไม่ใช่สิ่งที่ดีเลยฮะ มันเป็นการสร้างปัญหามันเป็นพื้นฐานในการสร้างปัญหา และผมก็ไม่แนะนำให้ ใครก็ตามแต่ทำเช่นนี้ เพราะผมเชื่อว่า คนที่มีความรับผิดชอบในตัวเองเท่านั้น พึงจะมีความรับผิดชอบต่อส่วนรวมได้ ผมยังคงคิดว่า คนเรามีหลายแบบครับและคนเราเนี่ยโดยธรรมชาติของมนุษย์ เช่นที่พวกคุณบอกกันว่ามนุษย์เป็นสัตว์ที่ฉลาดที่สุด ผมก็เชื่ออย่างนั้นครับว่ามนุษย์เป็นฉลาดที่สุด ผมคิดว่ามนุษย์เนี่ย สามารถประยุกต์ความคิดปฏิบัติตัวใหม่ได้จากคนที่มีความรับผิดชอบก็มีขึ้นไปได้อีกหรือจากคนที่ไม่มีความรับผิดชอบเลย ก็จะพัฒนาขึ้นมามีความรับผิดชอบอย่างนิดหน่อยได้ ผมยังเชื่อแบบนั้นนะครับ ว่ามันต้องเป็นแบบนั้น ในฐานะที่ผมเป็นคนคนหนึ่งที่รักในความรับผิดชอบมากและสิ่งที่ผมจะต้องรับผิดชอบนั้นมาก็ต้องมีเช่นกันและผมในฐานะ คนที่มาแนะนำพวกคุณ ผมก็จะบอกว่าผมเป็นคนที่ บอกคนอื่นได้ตัวเองก็ต้องทำได้ฮะ ผมเป็นคนที่อย่างนั้นถ้าผมบอกคนอื่น แล้วตัวเองนั้นไม่ทำไม่มีความรับผิดชอบเลยผมไม่มาบอกเพราะว่าผมอยากจะแนะนำทุกคนแค่เป็นการแนะนำอะฮะว่า คนเราบางทีมันต้องมีความรับผิดชอบให้มากพอ อย่างตัวผมมีหน้าที่รับผิดชอบเช่นการเรียนการประพฤติตัวให้ดีนะประพฤติตัวในกรอบในเกณฑ์ที่เรานั้นสมควรที่จะประพฤติไอ้พูดเล่นพูดหยอกล้ออะไรมันพูดได้แต่ในการกระทำจริงๆเนี่ย คุณต้องทำให้ได้ รับผิดชอบต่อตัวเองรับผิดชอบต่อนิสัยรับผิดชอบต่ออะไรก็ตามสิ่งแวดล้อมอะไรก็ตามแต่ รับผิดชอบมันให้ได้มันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องละเลยแล้วปล่อยให้มันเลยเถิดไปมันเป็นสิ่งที่เราต้องทำให้ได้ฮะ แล้วก็ทำให้ดีด้วย เพราะความรับผิดชอบมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆมันเป็นสิ่งที่เราต้องมี อย่างเช่นที่ผมกล่าวไปเมื่อข้างต้นว่า ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามแต่ฮะ everything ทุกอย่าง เมื่อเรามีหน้าที่มีการรับผิดชอบ เราก็ต้องรับผิดชอบให้ดีที่สุด ห้ามที่จะปล่อยปละละเลยหรือละเว้น เพราะมันเป็นสิ่งที่น่าเกลียด มันเป็นสิ่งที่ทำให้เห็นว่า คุณไม่เอาอะไรเลยไม่มีความรับผิดชอบและไม่มีสิทธิ์ที่จะไป มีความรับผิดชอบต่อสังคมและไปรับผิดชอบชีวิตผู้อื่นเมื่อชีวิตตัวเองยังรับผิดชอบไม่ได้ ชีวิตคนอื่นคุณก็ไม่มีสิทธิ์แล้ว ผมพยายามจะบอกว่าให้ทุกคนนั้นคิดนะครับว่า ความรับผิดชอบเนี้ยเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ มันเป็นสิ่งที่เราต้องทำทุกคน และห้ามที่จะละเว้นละเลย การกระทำนี้ เพราะผมเชื่อว่า คนเรา เป็นคนที่สัตว์ที่ประเสริฐที่สุด อย่างเช่นที่ทุกคนเคยบอกว่ามนุษย์เป็นสัตว์ที่ประเสริฐที่สุดและเราเองนั้น มีความประเสริฐในการที่เราจะคิดอะไรก็ตามแต่ให้มันดีขึ้น ให้เรานั้นมีประสบการณ์ มีความรับผิดชอบ กับสิ่งที่เราทำทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงนิสัยได้ เปลี่ยนแปลงจริยาได้ เปลี่ยนแปลงอุปนิสัยให้มันดีขึ้นได้ผ่านการปรับปรุงตัวเอง จากคนที่ไม่มีความรับผิดชอบเลยให้มีความรับผิดชอบ มันไม่มีอะไรสายไปหรอกครับถึงคุณจะอายุ50 60 70มันก็ยังเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ตราบใดที่คุณยังไม่เข้าโลงและ สูญสลายตายไปคุณสามารถที่จะ ปรับปรุงตัวเองให้มันดีขึ้นได้ ปรับปรุงตัวเองผ่านนิสัย ผ่านการคิดของคุณเองว่าคุณควรจะมีความรับผิดชอบหรือไม่ ควรแล้วหรือไม่ที่จะทำผมคิดว่ามันไม่ควรมีคำว่าหรือไม่ฮะมันควรที่จะใส่คำว่า ควรที่จะมีความรับผิดชอบ อย่าง 100% 100% นี่คือทุกอย่างที่คุณนั้นพึงที่จะ รับผิดชอบได้ก็จงรับผิดชอบไปฮะ ในฐานะที่ผมทำพอดแคสต์ผมทำมาเพื่อแนะนำไม่ทำเพื่อสอนใครแต่จะบอกในทัศนะที่ผมจะบอกมันเป็นเรื่องที่เบสิกที่ผมนั้นต้องการบอกว่า ในบางครั้ง เราเองต้องมีความรับผิดชอบ ทั้งต่อสังคม และชีวิต ตัวเราเอง ไม่อย่างนั้นเราจะไม่สามารถรับผิดชอบสังคมเราได้เลย ชีวิตเราต้องรับผิดชอบให้ได้อย่าง 100% ย้ำนะฮะ 100% ถึงจะไปรับผิดชอบชีวิตใครได้เราต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเองได้ถึง 100% มันจะเป็นการใช้ชีวิตอย่างสมบูรณ์แบบผ่านการรับผิดชอบของตัวคุณเองแล้วก็รับผิดชอบต่อตัวผู้อื่นอย่าง 100% ถ้าตัวเองเอาตัวเองรอดคนอื่นก็เป็นบทพิสูจน์นะว่าคุณจะเอาชีวิตคนอื่นเขารอดตามที่คุณนั้นเอาชีวิตตัวเองรอดได้ไหม มันไม่มีบทพิสูจน์ไหนหรอกครับว่าบอกว่า เอ๊ะเราเอาชีวิตตัวเองเรารอดแล้วนะชีวิตคนอื่นเราก็ต้องรอด คนเราไม่ได้ up level ขนาดนั้นนะ เราก็ต้องดูหลายๆแบบหลายๆอย่างพึงพิสูจน์มันไปเรื่อยๆว่าเมื่อชีวิตคุณเอารอดแล้ว ชีวิตคนอื่นคุณจะเอารอดไหม ดูจากประสบการณ์ดูจากกาลเวลาที่คุณนั้นผ่านมาว่าคุณรับผิดชอบต่อชีวิตผู้อื่นอย่างไร และคุณมีวิธีรับผิดชอบ ต่อตัวเองและผู้อื่นได้ดีแค่ไหน มันดูได้จากเวลาและประสบการณ์ครับ สำหรับผมแล้ว ความรับผิดชอบจะบอกว่าเป็นครั้งที่หลายครั้งมาก เป็นสิ่งที่ต้องมีความรับผิดชอบไม่ใช่สิ่งที่ละเลยและผมอยากจะบอกทุกคนว่า เพิ่งอย่าละเลยเลยครับกับความรับผิดชอบที่คุณนั้นมีนี้ ผมไม่แนะนำในการที่ใครก็ตามแต่จะละเลยความรับผิดชอบที่ตัวเองมี และปล่อยปละละเลยมันให้มันเป็นปัญหาของสังคม โปรดนะครับโปรดรับผิดชอบต่อสิ่งที่ตัวเองมีทั้งตัวเองและสังคมเพื่อสังคมและตัวคุณเองเพื่อโลกใบนี้มันจะได้ เรียบร้อยและดีขึ้นผ่านการรับผิดชอบของตัวคุณเองและพบกันใหม่กับปอนพอดแคสต์พอดแคสต์ที่จะทำให้คุณรู้อะไรได้มากขึ้นสวัสดีครับ